มาทำถาดใส่ของปุ๊กปิ๊กจากเปลือกมังคุดกันค่ะ เริ่มจากกินมังคุดนะ แล้วก็เอาเปลือกมันอะมาตำตำตำเราก็ใช้ครกที่เราเล่นขายของตำแล้วมันก็ไม่แหลกเราก็เลยใช้ครกจริง ๆ ตำตำจนแบบเนื้อละเอียดเลยนะ มันก็จะได้ประมาณนี้ประมาณในคลิปเนาะ จากนั้นก็เอามาปั้นนะ ตอนปั้นคือใส่ถุงมือก็ได้นะ เพราะว่าอียางมังคุดอะมันติดมือแล้วแบบมือแบบโสมมมากอะแก ปั้นให้เป็นทรงอย่างที่เราอยากได้ใช่ไหมใครจะปั้นเป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าของเราเราคิดว่าจะปั้นเป็นเหมือนแบบบานหน้าต่าง แล้วก็จะ paint เป็นแบบว่า art art เป็นดอกมงดอกไม้เลื้อยอยู่ที่หน้าต่างเราก็เลยมาเอาเป็นทรงนี้เนาะ จริงๆ แล้วเราอยากใช้ดินปั้นที่เขาฮิตๆกันใน TikTok นะ แต่ว่าเราไปหาในแอปส้มใช่ปะคือมันหาไม่ได้จริงๆ เราอยากได้สีขาวไง แล้วมันก็มีแต่สีอิฐเราก็เลยแบบ เออใช้มังคุดแล้วกัน ที่เรารู้ว่าเปลือกมังคุดมันทำได้ใช่ป่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเราเคยแบบเล่นอยากทำจตุคาม แล้วเราก็เอาแบบเปลือกมังคุดอะไปตำตำตำแล้วก็มาอัดบล็อกจตุคาม ตอนที่มันฮิตมากๆเพื่อช่วง 10 ปีที่แล้วอ่ะเออแล้วเราก็เลยได้จตุคามเล่นไว้ตอนนั้น เราก็เลยรู้ว่าไอ้เปลือกมังคุดเนี่ยมันเอามาปั้นได้ ก่อนจะ paint ก็เอาไปตากก่อนนะจ๊ะ คือเราอ่ะก็ตากนานหน่อยเพราะว่าบ้านเราฝนตกช่วงนี้เราก็เลยตากเป็นแบบเป็นอาทิตย์เลยอะแต่พอตากแล้วนางหดอ่ะนางหดเล็กลงมาเยอะอยู่นะ แล้วก็ไอ้ตรงที่เราคิดว่ามันเรียบแล้วใช่ป่ะตอนที่เราถูๆอ่ะเออมันไม่เรียบมันกลายเป็นแบบหยาบๆมันก็เลย paint ยากหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยาก paint แบบให้มันแบบหยาบๆหน่อยอ่ะเป็นเหมือนแบบ paint แบบสีน้ำมัน จากตอนแรกที่จะ paint เป็นแบบหน้าต่างอะไรใด ๆ ใช่ปะก็เปลี่ยนแล้ว เพราะว่าพื้นที่นางหดอ่ะมันพื้นที่ไม่พอจริง ๆ ก็เลยมา paint เป็นทุ่งดอกไม้ ตอนแรกจะแบบว่า paint แบบกระต่ายตัวน้อยๆ เป็นน้องโดยองนั่งอยู่กลางทุ่งดอกไม้ แต่ว่าพื้นที่มันไม่พอแล้วมันก็ paint ค่อนข้างยากมาก เพราะว่ามันหยาบอะเนาะ ก็เลย paint เท่าที่ได้ดีกว่าเป็นแบบว่าทุ่งดอกป๊อปปี้กับท้องฟ้าที่สดใส คลิปนี้เราไม่ได้ทำลง YouTube นะ แต่ว่าถ้าอยากดูใช่ไหมก็บอกได้เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินมังคุดแล้วก็จะมาปั้นแล้วก็ถ่ายลง YouTube ให้ดูเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเคลือบด้วยยาทาเล็บนะ เพราะเรารู้สึกว่ามันเงากว่ากาว แล้วก็เราไม่ชอบจับกาวเท่าไหร่อ่ะเออเราก็เลยใช้ยาทาเล็บทาดีกว่า พอทาเสร็จแล้วก็เสร็จเลย เสร็จแล้วเอาไปใช้ได้เหมือนพวกถาดดินปั้นน่ารักน่ารักเลยเนาะ